ฮัลโหลครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับ กับคาบเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันใน สำหรับป.6 เรายังอยู่ในเรื่องของ Excel นะครับ ซึ่ง Excel ในที่นี้คาบนี้ก็น่าจะจบเรื่องของ Excel แล้วนะครับนะ Excel Microsoft Excel นะ ที่เป็นตารางนะครับนะจำได้ไหม วันนี้เราไปดูกันนะครับว่า Excel เนี่ยนะครับ เราโค้ดขึ้นหัวข้อว่าประโยชน์ของ Excel คราวที่แล้วเนี่ยโค้ชให้รู้จักเบื้องต้นเกี่ยวกับ Excel ไปแล้วนะครับ ว่ามันเป็นตารางสามารถ Copy ได้สามารถ คิดคำนวณเลขได้นะครับเขาเรียกว่าอะไร บอก พอเป็นตารางแล้วเราเขียน1 2มามันสามารถต่อ3 4 5 6 7 8ไปให้เราได้อะไรประมาณนี้นะครับ คือรันเลขได้ นะ ทีนี้มาดูประโยชน์โดยภาพรวมของมันนะครับ ว่าทำอะไร มันทำอะไรได้บ้างนะครับเจ้าตัว Excel เนี่ยนะ ก่อนอื่นต้อง นะครับ ประโยชน์ของ Excel นะครับ นี่นะ อันนี้คือเผื่อใครจำไม่ได้นะครับ นี่คือเวลาเรากดเข้าไปในคอมเนี่ย อันนี้คือสัญลักษณ์ของมันนะ ตัว X เนี่ยนะครับ แล้วก็มีตารางแบบนี้นะครับหนึ่งคือสร้างตารางทำงานนะครับ จัดตารางให้สวยงามในรูปแบบต่างๆ อย่างที่โค้ชบอกนะครับว่า Excel มีหน้าที่ในการสร้างตาราง แล้วก็คิดคำนวณจัดตารางได้นะครับ 2 สร้างเอกสารนะครับที่ ต้องการให้มีการคำนวณนะ ยกตัวอย่างเช่นโค้ชหาตัวอย่างมานี่อันนี้คือเรียกว่าตารางสรุปยอดขายนะครับ สมมุติถ้าโค้ชอยากจะรวมช่องนี้อันนี้คือยอดขายถูกไหมอันนี้คือยอดขาย ช่องนี้คือยอดขาย โค้ชอยากทำการรวมมันทั้งหมดเข้าด้วยกันโค้ชก็ทำการ ใส่สูตรให้มันนะครับ มันก็จะบวกช่องนี้มาเป็นช่องนี้ให้ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือหนึ่งความสามารถของมันนะ สร้างเอกสารที่ต้องมีการคำนวณ อาจจะมีการเชื่อมโยงสูตรนะครับ ไปในไฟล์เดียวกันก็ได้หรือข้ามไฟล์ก็ได้นะครับ โดยที่ต้องมีสิ่งที่มีร่วมกันคือสูตรนะครับ ต้องใส่สูตรให้มันคือมันคิดได้แต่เราต้องใส่สูตรให้มันก่อนนะ เช่น สมมุติ เราต้องบอกมันว่าช่อง1บวกช่อง2นะมันถึงจะทำการบวกให้เราได้มันไม่สามารถบวกตามใจเราได้ แต่เราต้องใส่คำสั่งให้มันก่อนนะครับ ว่าเอา1ไปบวก2นะอะไรประมาณนี้นะ งานจัดเก็บข้อมูลเบื้องต้นที่ จำนวนข้อมูลไม่เกิน1ล้านแถวนะครับ ให้นึกถึง อันเนี้ย เนี่ย1แถว2แถว3แถว4แถว หรืออันนี้ก็เรียกเป็นแถวเรียกเป็นแถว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 ถูกไหมนะครับ ในแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ยห้ามเกิน1ล้านแถวนะครับ ก็จะสามารถ จัดเก็บข้อมูลตามรูปแบบนั้นได้นะครับ ในทางปฏิบัติไม่แนะนำว่าไม่เกินหลักแสนนะครับ ก็จะทำงานได้คล่องตัวคือ พอ Excel เนี่ยมันอย่างว่าเราทำงาน Excel ในคอมพิวเตอร์ถูกไหมครับ ถ้า1ไฟล์เนี่ยถูก มีปริมาณที่ใหญ่มาก มันก็จะ มีข้อมูลนะครับ มีการใส่ข้อมูลที่ใหญ่มาก มันก็จะทำการประมวลตัวเองได้ช้านะครับ หรือบางทีเนี่ยกดเซฟไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันใหญ่เกินไปนะครับ ต่อไปสร้างรายงานสรุปผลมุมมองต่างๆ เช่น ตารางสรุปยอดขาย ตารางสรุปยอดสินค้า สรุปงบดุล สรุปแผนการผลิตต่างๆเหมือนที่โค้ชเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้ครับ เพราะว่า พอเป็น Excel เนี่ยมันสามารถ คิดคำนวณเนี่ย อย่างอันนี้ ทุกนักเรียนดูช่องนี้นะครับ กับภาษี 7% นะ ภาษี 7% ตรงนี้ สมมุติถ้าเรามานั่งให้มันบวกกันทุกช่องเนี่ย มันก็จะ คำนวณช้าถูกไหมเวลาเราใส่สูตรเราก็ต้องใส่เอาช่อง F เนี่ยนะ แถว F เนี่ยนะกับแถว G แถว F ไปคิดเป็น 7% กับแถว G มันก็จะได้เป็นช่องได้เป็นช่องนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ คือใส่สูตรให้ช่องแต่ช่องมันทำงานกันเองได้เลย ว่าอย่างนั้นเถอะนะ ต่อไปนอกจากสร้างสูตรนอกจากใส่สูตรเราก็ทำตารางต่างๆได้นะครับ แล้วก็ให้คิดคำนวณในตารางได้ และ ประโยชน์ข้อสุดท้ายของมันคือสร้างกราฟและนำมาเสนอข้อมูลต่างๆ ทั้ง แบบ2มิติและ3มิตินะครับ2มิติคือแบนๆ3มิติคือนูนๆนะ ยกตัวอย่างกราฟนะครับ อันนี้คือเรียกว่ากราฟนะเนี่ยกราฟนี่คือกราฟนะ เราทำการนะครับเขาเรียกว่าอะไรคีย์ข้อมูลลงไป นะครับคีย์ข้อมูลลงไปไอ้เส้นพวกนี้มันก็จะมาเกิดให้เองนะครับนะแต่เราต้องสร้างข้อมูลเราต้องใช้เมนูตรงนี้นะครับนะมันก็จะสามารถสร้างกราฟให้เราได้นะพอเราเป็นตัวเลขเงี้ยมันก็สมมุติเวลาเรามีข้อมูลชุดหนึ่งที่ ตรวจสอบผลการเรียนของนักเรียนนะครับ ว่าดีขึ้นไหมนะถ้าเราเขียนเป็นตัวเลขเงี้ยมันก็เห็นอยู่ครับมันก็เห็นชัดเจนอยู่แต่พอเป็นกราฟเงี้ยมันก็จะมีระดับให้เปรียบเทียบว่าเออมันดีขึ้นเรื่อยๆนะดีขึ้นเรื่อยๆนะอะไรแบบนี้ นะครับนะคือกราฟพอรูปแบบเป็นกราฟมันก็สามารถทำให้เราตรวจสอบความแนวโน้มได้ง่ายนะครับนี่คือประโยชน์ของกราฟนะ เหมาะกับงานด้านไหนนะครับ Excel เหมาะกับงานด้านไหนหนึ่งคือแน่นอน Excel เป็นโปรแกรมคิดคำนวณต้องเหมาะกับงานบัญชีนะครับงานบัญชีก็จะผูกเนื่องกับงานของการเงินนะครับ การเงินการเบิกการถอนอะไรประมาณนี้นะครับพูดง่ายๆคือพวกในธนาคารนะครับเหมาะกับการใช้ Excel มาก 2 คือด้านการวางแผนหรือ planning นะครับ การวางแผนเช่นทำอะไรก่อน 1 2 3 4 นะครับ การวางแผนสมมุติการวางแผนสร้างบ้านเนี่ยเราวันนี้จะทำอันนี้ต้องใช้งบเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องสร้างเป็นตารางถูกไหม นะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตารางต้องใช้การวางแผนมาช่วยนะ ไม่ใช่อะไรที่มีการวางแผนมักจะใช้รูปแบบของตารางมาช่วย เพราะฉะนั้น Excel ก็จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะครับ งานด้านงบประมาณนะครับ ย้อนไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะสมมุติใครทำร้านอาหารร้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็มีการสรุปยอด รวมใน Excel นะครับ เพื่อให้มันสามารถเซฟได้แล้วก็คิดคำนวณได้ในตัวได้ตัวเลยนะครับ งานด้านสถิติเมื่อกี้อย่างที่โค้ชบอก สามารถเก็บข้อมูลเป็นรูปแบบของกราฟได้นะครับ มันก็จะบอกข้อมูลของสถิติได้ว่า แนวโน้มไปทางไหนไปทางขึ้นหรือไปทางลงนะครับนะนี่คือประโยชน์ของเจ้า Microsoft Excel นะ วันนี้นะครับมีการบ้านนะครับเป็นกขคงเนี่ยนะ7ข้อนะครับนะวิธีการก็คือเขียนโจทย์แล้วก็ตอบเป็นกอไก่ขอไข่มาเลยนะครับ เขียนโจทย์แล้วก็ตอบเขียนโจทย์แล้วก็ตอบนะครับ มีแค่7ข้อนะครับ ทดสอบเรื่อง Excel ไปด้วยในตัวนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ใครที่ไม่เข้าใจสามารถสอบถามในไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ